การตรวจประเมินภายในกลุ่ม RSPO การตรวจประเมินภายในกลุ่มผู้ปลูกปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน หรือกลุ่ม RSPO เป็นวิธีการที่ใช้เพื่อปรับปรุงระบบควบคุมภายในกลุ่ม และการจัดการสวนของสมาชิกกลุ่ม ซึ่งจะต้องดำเนินการอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ผู้ตรวจประเมินภายในกลุ่มจะต้อง ได้รับการอบรมเรื่องข้อกำหนดมาตรฐาน RSPO สำหรับเกษตรกรรายย่อย และวิธีการตรวจประเมิน เซ็นรับรองว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ถูกตรวจประเมิน ทำแผนการตรวจประเมินกลุ่มและสมาชิก ตรวจประเมินกลุ่มและสมาชิก รายงานผลการตรวจประเมิน ติดตามผลการแก้ไขความไม่สอดคล้องจากการตรวจประเมิน การตรวจประเมินภายในกลุ่ม RSPO มี2ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 การตรวจประเมินระบบควบคุมภายในกลุ่ม หรือระบบ ICS ผู้ตรวจประเมินระบบ ICS อาจจะเป็นสมาชิกกลุ่ม หรือบุคคลภายนอกที่ได้รับการฝึกอบรม แต่ต้องไม่ใช่คณะกรรมการบริหารกลุ่ม ผู้ตรวจประเมินต้องใช้เช็คลิสต์การตรวจประเมินระบบ ICS ซึ่งควรขอดูเอกสารของกลุ่มประกอบการตรวจประเมินดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1. ใบจดทะเบียนกลุ่ม 2. ใบตอบรับการเป็นสมาชิกองค์กร RSPO 3. คู่มือการบริหารจัดการกลุ่ม 4. แผนที่สวนปาล์มน้ำมันของสมาชิก 5. ใบปฏิญญาของสมาชิกทุกราย 6. บันทึกการประเมินสมาชิกทุกราย ได้แก่บันทึกการประเมินการจัดการสวนปาล์มน้ำมัน บันทึกการประเมินพื้นที่ที่มีคุณค่าสูงด้านการอนุรักษ์ บันทึกการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทางสังคม และบันทึกการประเมินความเสี่ยงด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ส่วนที่ 2 การตรวจประเมินการจัดการสวนปาล์มของสมาชิก ผู้ตรวจประเมินอาจจะเป็นคณะกรรมการกลุ่ม หรือสมาชิกที่ได้รับการฝึกอบรม ควรมีผู้ตรวจประเมินการจัดการสวนสมาชิกแต่ละรายมากกว่า1คน เพื่อจะได้แบ่งหน้าที่ในการตรวจประเมินในประเด็นต่างๆ ผู้ตรวจประเมินต้องใช้เช็คลิสต์สำหรับการตรวจประเมินการจัดการสวนปาล์ม เอกสารสำคัญที่ควรขอดูในระหว่างการลงพื้นที่ตรวจประเมินการจัดการสวน มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ 1. เอกสารที่ใช้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม 2. ปฏิญญาเกษตรกรรายย่อย 3. สมุดบันทึกสวนปาล์ม 4. หลักฐานการเข้าร่วมฝึกอบรม 5. หลักฐานการตรวจวิเคราะห์ดินและใบปาล์ม